โอเคเดี๋ยวเราจะต่อนะต่อนะเดี๋ยวจะดูในหนังสือกันขอเปิดสกรีนรอเพื่อนก่อนนะ
เออระบายสีปลาหมึก
หยิบหนังสือมานะครับหยิบหนังสือมารอเลย
เอ็นเดอร์ค่ะ
ดูในหนังสือกันหน่วยสองนะเปิดหน่วยสองนะครับ หน่วยสองก็อยู่หน้านี้ อันนี้ถ่ายรูปมาเพิ่มแล้ว หน่วยสองนะครับหน่วยสองก็อยู่หน้าที่ยี่สิบสอง หน้ายี่สิบสอง นะเปิดหน้ายี่สิบสองนะครับหน่วยสองเรื่องหนูทำความสะอาด นะครับหนูทำหนูทำความสะอาดนะ การทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนนะครับ นะ เรียนไปในสไลด์แล้วรอบหนึ่งเราจะทวนอีกรอบหนึ่งนะรอบนี้จะเป็นรอบ ของแบบฝึกหัดนะเรามาดูเก็บในแบบฝึกหัดกัน นะเพราะว่า ถือว่าเป็นการทบทวนด้วยนะครับ รอบที่แล้วเราก็ pre-test ไปแล้วนะแล้วก็เรียนในสไลด์ไปแล้วอีกหนึ่งรอบอันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่ง จะได้ไม่ลืมนะ โอเค เพื่อนมาแล้วมายี่สิบหกคนแล้วมาต่อนะนะมาสเตอร์จะต่อนะตอนนี้เราอยู่หน้าที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองนะวันนี้เราจะเรียนเนื้อหากันนะครับ เรื่องกับการ ทำความสะอาดนะเรื่องหนูทำความสะอาดนะครับการทำความสะอาดบ้านนะครับและห้องเรียนนะครับเขาบอกว่าสถานที่ต่างๆนะเช่นห้องเรียนนะครับควรดูแลให้สะอาด นะจัดเก็บสิ่งของให้เรียบร้อยเสมอนะครับเพื่อให้สถานที่สะอาดสวยงามน่าอยู่น่าใช้งาน นะลงถึงบ้านเราด้วย นะไม่เขียนกระดานเล่นนะครับ เดี๋ยวมาเจอล็อกกระดานก่อน <laughs> จะได้ไม่มีอะไรโผล่นะ disable เลยนะ ต่อ หลักการทำความสะอาดนะดูตามนะหลักหลักการทำความสะอาดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพื่อให้ทำความสะอาดได้ง่ายนะ หลักการที่สองนะครับเลือกอุปกรณ์นะทำความสะอาดให้เหมาะสมกับงานของเรานะครับ แล้วก็หลักการที่สามนะครับทำความสะอาดจากข้างบนลงข้างล่าง จากข้างบนลงข้างล่างในที่นี้ก็คือจากเพดานนะจากเพดานลงมานะจากเพดานลงมาที่เฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องเรือนหรือโต๊ะเรียนนะแล้วก็ค่อยกวาดลงมาสู่พื้นแล้วค่อยกวาดพื้นอีกทีหนึ่ง นะครับ โดยวิธีการจัดเก็บทำความสะอาดจากบนลงล่างเสร็จแล้วก็เก็บจากข้างในออกมาข้างนอกห้องนะจากด้านในมุมห้องสุดนะออกมานอกห้อง นะครับเหมือนหลังห้องเรียนนะมาสู่หน้าห้องเรียนนั่นเอง นะ หลักการที่สี่นะครับปัดกวาดและเช็ดถูไปในทิศทางเดียวกันนะคือไม่ปัดแบบสเปะสปะนะคือโกย ไปทางเดียวกันให้เกิดกองขี้ฝุ่น แล้วมารวมกันแล้วก็จัดเก็บทีเดียวนะครับ หลักการที่ห้านะครับ ตรวจสอบความสะอาดของสถานที่นะ หลังจากที่เราทำความเสร็จความความสะอาดเสร็จแล้วก็คือ ไม่ใช่ว่าเรากวาดปุ๊บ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 เสร็จแล้วจบเลยไม่ใช่นะครับ เราจะต้องทำการเช็คด้วยว่ามันยังมีขี้ฝุ่นเศษผงอะไร หรือว่ามีอะไรที่ยังไม่เรียบร้อย เหลืออยู่ในห้องเรียนเราบ้าง นะ ก็ให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเรามีจำกัดนะ ถ้าอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเราทำเวรมันมีเวลาจำกัด อันนั้นถือว่าอนุโลมไม่เป็นไร <coughs> แต่บ้านเราเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเราเราควรจะทำให้มัน สะอาดที่สุดนะ เพราะมันจะช่วยให้เรา มีสุขอนามัยที่ดีนะ เวลาเราอยู่บ้านนะ คือถ้าบ้านใครสะอาดมากๆเนี่ย เรานอนบนพื้นได้สบายๆเลย โดยที่ไม่ต้องกลัวเชื้อโรคนะครับ อุปกรณ์นะที่ใช้ในการทำความสะอาดนะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดนะครับ มีไม้กวาดดอกหญ้านะ ไม้กวาดดอกหญ้านี่ก็ ตัวดอกของมันเนี่ยทำมาจากดอกหญ้าตากแห้งนะครับ แล้วก็ย้อมสีเหลืองให้ดูสวยงามนะ แล้วเขาก็เอามามัดรวมกัน นะ มัดด้วยเชือกแล้วเคลือบด้วยกาวอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น ไม้กวาดตัวนี้เนี่ยห้ามโดนน้ำเป็นอันขาดนะครับ อ่ะซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย นะห้ามโดนน้ำเป็นอันขาดเลย ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ย นะไม้กวาดดอกหญ้านี่ห้ามโดนน้ำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าโดนน้ำปุ๊บขนจะร่วงกาวจะเสื่อม แล้วก็สีที่เขาเคลือบไว้มันจะละลายออกมานะเละเทะเลยทีเดียวนะ แล้วก็ จะใช้งานต่อได้ต้องเอาไปตากให้แห้งก่อนแล้วถึงมาใช้ต่อได้นะไม่งั้นจะกวาดอะไรไม่ได้เลย เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ เหมาะสำหรับกวาดพื้นแห้งเท่านั้นนะไม่กวาดดอกหญ้านะ อันนี้คือมาย้ำอีกทีนะเจาะลึกละเอียดกว่าเดิมนะครับ ตัวที่สองมาดูกันที่เครื่องดูดฝุ่นนะเครื่องดูดฝุ่นนี่ก็เป็นเครื่องที่เราใช้สำหรับทุ่นแรงนะทุ่นแรง นะครับ แต่ไม่แนะนำว่า เริ่มต้นการทำความสะอาดด้วยเครื่องดูดฝุ่นเลยทีเดียวนะเราควรจะกวาดก่อน นะแล้วค่อยมาดูดอีกทีหนึ่งนะเพราะบางทีเนี่ยมันจะมีเศษขยะชิ้นใหญ่ๆนะเศษขยะชิ้นใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราไม่กวาดเนี่ยแล้วเราเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเข้าไปเนี่ยบางทีมันจะไปตันในเครื่องดูดฝุ่นนะทำให้เครื่องดูดฝุ่นเราพังได้นะครับ นะเพราะเครื่องดูดฝุ่นนี่มีราคาเลยนะเริ่มต้นจาก สองพัน บาทนะที่เคยเห็นนะถูกสุดก็ สองพัน ถูกกว่านั้นก็ไม่ค่อยน่าใช้ละนะถูกกว่านั้นก็อาจจะพังง่ายนะขนาด สองพัน มาสเตอร์เคยซื้อมายังพังเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเวลาใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยควรจะเป็น สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะก่อนสุดท้ายนะขั้นตอนหลังจากกวาดพื้นเสร็จแล้วค่อยมาดูดดีกว่า นะดูดตามซอกตามมุมตามที่เล็กๆหรือตามเพดานที่แบบว่าเรากวาดไม่หมดกวาดไม่ถึงอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าไอ้ตัว ตัว ที่ดูดมันนะยืดหดได้นะครับ ไม่ควรดูดน้ำนะมันเหมาะสำหรับดูดฝุ่นผงแห้งๆเท่านั้นนะไม่ควรดูดน้ำ ดูดหยากไย่แมงมุมได้นะครับแต่ดูดน้ำไม่ได้นะดูดน้ำพังนะครับเข้าไปในเครื่องพังเลย อันนี้คือพูดโดยคร่าวๆนะ เวลาเปิดก็เปิดนานไม่ได้ด้วยเครื่องดูดฝุ่นถ้าเปิดนานมากๆนะเปิดแช่ไว้สิบห้านาทีนี่เครื่องมันก็จะเริ่มมีอาการนะถ้าใช้ไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเสื่อมเริ่มอะไร เปิดสามสิบนาทีอย่างเงี้ยของเครื่องมันจะร้อนจี๋เลยนะ เพราะพวกนี้มันใช้มอเตอร์พลัง ไฟฟ้าเยอะนะใช้หลายน่าจะเกิน เกินห้าร้อยวัตต์นะอาจจะมีพันวัตต์ขึ้นไปนะ บางเครื่องนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะแรงนะเปิดได้ ไม่นานมากนะเปิดประมาณสิบห้านาทีนี่ก็สุดแล้วนะแล้วก็ต้องพักละ แล้วก็ค่อยใช้ต่อไปอ้าวข้ามมาถังน้ำ ดูถังน้ำนะครับถังน้ำถังน้ำนี่ก็ใช้ซักผ้าถูพื้นหรือซักซักพวกผ้าคีริ้ว นะคือคุณสมบัติ จริงๆของมันคือมันสามารถยกได้นะยกไปมาได้นะครับยกเคลื่อนที่ได้นะเอาไว้เช็ดโต๊ะตู้เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้นะตามส่วนต่างๆที่ ไม้ถูพื้นไปถูไม่ได้นะครับก็ใช้ผ้าคีริ้วกับถังน้ำนี่แหละช่วยกัน ไม้กวาดขนไก่นะ ลักษณะก็จะเป็นขนไก่จริงๆเลยขนไก่ขนเป็ดเนี่ยนะเขาก็เอาไป ทำการทำความสะอาดนะแล้วก็เอามาเย็บเอามาติดกาวนะติดกาวจนรวมกันเป็นตัวไม้กวาดเนี่ยนะแต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเป็นแบบไม้กวาดขนไก่แบบขนสังเคราะห์แล้ว แล้วก็มี มีไฟฟ้าสถิตอยู่ในตัวขนด้วย นะทำให้เก็บฝุ่นได้มากกว่าเดิมนะปัดฝุ่นได้ง่ายด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมมากนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้ไม้กวาดขนไก่ธรรมชาติแล้วเดี๋ยวนี้จะเป็นแบบขนไม้กวาดขนสังเคราะห์เลยนะไม้กวาดปัดฝุ่นแบบขนสังเคราะห์นะครับที่บ้านเราอาจจะมีนะลองไปดูได้ ไม่ควรกวาดน้ำเช่นกันนะแต่นี้ไอ้ไม้กวาดขนสังเคราะห์ที่ปัดน้ำได้ด้วยนะปัดดูดน้ำเข้าไปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ดีนะตัวไม้กวาดขนสังเคราะห์ ลงมาดูที่ไม้กวาดหยากไย่นะไม้กวาดหยากไย่นี่เดี๋ยวนี้นี่ตัวนี้เป็นขนสังเคราะห์ละอันนี้เป็นไม้กวาดหยากไย่แบบขนสังเคราะห์จริงๆเนี่ยไม้กวาดหยากไย่นี่มันจะเป็นขนดอกหญ้านะครับเป็นขนเหมือนไม้กวาดดอกหญ้านะแต่เดี๋ยวนี้มันเขาทำเป็น ขนสังเคราะห์แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ปาดปัดหยากไย่บนเพดานนะแล้วเพดานส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีน้ำด้วยนะเพราะนั้นไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะกับการใช้งานไม้กวาดหยากไย่คือสิ่งสำคัญก็คือกวาดเสร็จก็ต้องทำความสะอาดโดยการเอาไม้ มาเขี่ยเขี่ยฝุ่นออกนั่นเอง ไม่ควรล้างน้ำนะใช้เขี่ยฝุ่นเอาเคาะเคาะเขี่ยเขี่ยเอา อันนี้มาดูไม้ถูพื้นนะครับนี่ในรูปนี้เป็นไม้ถูพื้นแบบใหม่นะเป็นรูปแบบใหม่ก็คือเป็นขนสังเคราะห์นะไม่ได้ใช้ผ้าธรรมดานะไม่ได้ใช้ผ้าขนแบบผ้าคอตตอนทั่วไปธรรมดาไม่ใช่ผ้าลินินคอตตอนอะไรแบบนี้นะ เป็นผ้าแบบเหมือนพวกไมโครไฟเบอร์เขาเรียกไมโครไฟเบอร์คือมันจะดูดซับน้ำเข้าไปในตัวมันได้ คือลูดน้ำเปียกๆอ่ะแล้วก็เรายกขึ้นมาน้ำไม่หยดแม้แต่หยดเดียวนะเดี๋ยวนี้มันถึงขนาดนั้นเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันสามารถที่จะ คั้นน้ำออกมาได้ด้วยนะเค้นน้ำมาด้วยการบิดมันนะมันจะมีที่บิดอยู่ตรงตัวด้ามมันนะทำให้บิดน้ำมาได้ด้วยนะสะดวกในการใช้งานมากแต่มันก็ นำมาซึ่งราคาที่สูงหน่อยนะ คือถ้าไม้ถูธรรมดาก็สองร้อยนะร้อยสองร้อยนะถ้าเจอแบบสังเคราะห์ไปอาจจะด้ามละพันเลยก็ได้พันพันห้านะครับ นะโดยประมาณก็คือคุณภาพตามราคานั่นเอง ไม้ถูพื้นก็ควรจะซักให้สะอาดนะครับหลังจากใช้งานเสร็จนะจะได้ไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคนั่นเอง มาสู่ที่ตักผงนะครับที่ตักผงนะที่ตักผง ที่ตักผงก็ธรรมดาธรรมดาเลยนะไม่ต้องแพงมากนะแต่ก่อนมันจะเขานิยมใช้เป็นเหล็กเป็นปี๊บเป็นอะไรเนี้ยที่ทำจากเหล็กจากปี๊บเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีขายแล้วนะเพราะไอ้พวกนั้นมันขึ้นสนิมได้ใช่ไหม ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้จะเป็นที่ตักผงพลาสติก นะรูปแบบก็ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดมากก็คือพลาสติกกันแหละ แต่สิ่งสำคัญคือเราควรจะมีหลายๆอันนะเพราะว่าบางอันนี้เราเอาไปกวาดสิ่งสกปรกที่ไม่เหมือนกันนะบางอันไปกวาด เปียกๆมาแล้วมาใช้ในบ้านมันก็จะทำให้แบบมีเชื้อโรคติดเข้ามาด้วยอย่างเงี้ย เราควรจะซื้อหลายๆอันหน่อยนะอันนึงใช้หน้าบ้านอันนึงใช้ในบ้านอันนึงใช้ในครัวอะไรก็ว่าไปนะเพราะเดี๋ยวนี้มันยี่สิบบาทเองเริ่มต้นยี่สิบบาทนะครับที่ตักผง นะไม่แพงมากอันนี้คืออุปกรณ์คร่าวๆในหนังสือเรานะ แต่ในความเป็นจริงอาจจะมีอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่นกะละมังเงี้ยกะละมังบางทีก็ต้องใช้นะกะละมังไว้ซักไม้ถูพื้นอย่างเงี้ยนะครับจะได้ไม่ต้องซักบ่อย มาสู่หน้ายี่สิบสามนะครับหน้ายี่สิบสาม หน้ายี่สิบสามนะ เราจะอยู่หน้ายี่สิบสามนะครับ อันนี้คือการทบทวนแล้วนะเพราะเราเคยดูสไลด์ทีหนึ่งแล้ว วิธีการจัดเก็บอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการทำความสะอาดนะ หลังจากเราทำความสะอาด เสร็จแล้วนะครับควรดูแลแล้วก็จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เหมือนในภาพนี้เลย มันควรอยู่ในที่เดียวกัน อาจจะอยู่ในครัว อาจจะอยู่หลังบ้านอาจจะอยู่ ในหลังที่จอดรถ นะสักที่หนึ่งที่มันแบบว่า แห้งนะที่มันแห้งนะแห้งแล้วก็แบบว่าไม่ได้มีฝุ่นมา รกรุงรังอะไรกันตรงนี้นะครับควรอยู่ในที่เดียวกันนะสักมุมหนึ่งนะครับไม่ควรอยู่กระจัดกระจายกันจะได้หยิบใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ ดูทีละตัวเลยนะเรียงเลขเลยนะ ตัวที่หนึ่งไม้กวาดหยักไย่นะครับก็คือปัดหยักไย่เสร็จแล้วนะเราก็เอามาเคลียร์นะพวกหยักไย่ที่อยู่ในตัวขนไม้กวาดออกนะครับเคาะๆหน่อยนะแล้วก็ วางพิงผนังโดยการเอาด้ามลงพื้นนะแล้วเอาขนขึ้น การเอาขนขึ้นนี่เพื่อที่จะไม่ให้ตัวขนนั้นมันบิดงอ ถ้าเราเอาขนลงพื้นขนมันจะงอนะใครเคยเห็นไม้กวาดแบบงององอนงอนนะอันนั้นคือเขาไปวางเอาขนลงพื้นมานะมันเลยงอนงอนเลยนะเวลากวาดก็กวาดยากหน่อยเป็นงอนงอนไม่พอบางทีขนร่วงออกมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเก็บต้องเอาด้ามลงแล้วก็เอาขนขึ้นอย่างนี้นั่นเอง นะจะช่วยรักษาความ ทนทานของตัวไม้กวาดเอาไว้ได้นะไม้กวาดหยากไย่ ไม้กวาดดอกหญ้าก็วางอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวที่สองนะไม้ถูพื้นนะเมื่อเราเอาไม้ถูพื้นไปใช้แล้วเราก็ต้องเอามาซักเหมือนเสื้อผ้าเลยนะเอาไปซักผงซักฟอกเราอาจจะเอาน้ำที่เอาไปซักผงเสื้อที่เราเอาน้ำที่เอาไปซักเสื้อผ้ามาเนี่ยเอามาซักไม้ถูพื้นก็ได้ นะเพราะมันใช้ เอามาใช้ต่อกันได้นะครับเพราะไม้ถูพื้นมันสกปรกที่สุด นะสามารถนำน้ำที่ใช้จากการซักผ้ามาซักไม้ถูพื้นได้ด้วยนะครับ น้ำผงซักฟอกนั่นแหละนะซักให้สะอาดนะแล้วซักน้ำเปล่านะไม่ให้มีฟองแล้วก็เอาไปตากให้แห้ง คือบางรุ่นมันก็แยกผ้าออกมาได้บางรุ่นก็แยกผ้าไม่ได้นะถ้ารุ่นแยกผ้าก็ดีหน่อยนะก็คือไม่ต้องไปตากแดดก่อนนะก็แยกตัวมาด้ามมาเก็บไปเลยนะครับแล้วก็ตัวผ้าไปตากแดด แต่ถ้ามันแยกกันไม่ได้ก็ตากไปทั้งไม้ทั้งตัวผ้าเลยนะให้แห้งแล้วค่อยเอามาเก็บนะเพราะถ้าเราเอาเปียกๆมาเก็บไปอย่างเงี้ย มันจะขึ้นรานะครับตัว ตัวผ้ามันจะขึ้นราดำๆเลยนะน่าเกลียดน่ากลัวนะเป็นเชื้อโรคแบคทีเรีย สะสมอยู่ในไม้ถูพื้นเราด้วยนะครับ วิธีการวางก็เช่นกันนะเอาด้ามลงนะเอาตัวตัวด้าตัวผ้าขึ้นนะครับแต่ในนี้เขาเอาผ้าออกไปแล้วนะเขาเอาผ้าไปตากเรียบร้อยแล้ว นะ ดูตัวที่สามกันที่ตักผงนะถ้าเราไปตักสิ่งสกปรกมาบางคนเอาไปกวาด พวกอะไรหน้าบ้านอ่ะนะมันอาจจะไปมีเศษพวกอุจจาระหมาแมวอย่างเงี้ยติดเข้ามาใน ตัวที่ตักผงเราด้วยอย่างเงี้ยเราควรจะเอานำไปล้างให้สะอาดนะแล้วก็ผึ่งให้แห้ง นะบางทีเราเอาไปกวาดในครัวมาแล้วมันเป็นขยะเปียกเงี้ยเป็นเศษอาหารอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบมีคราบ พวก เศษอาหารพวกขี้ฝุ่นอะไรติดอยู่ในตัวที่ตักผงนะเราควรนำไปล้างและตากให้แห้งนะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นที่สะสมเชื้อโรคนั่นเองนะมดมันก็จะขึ้นด้วย นะบางทีก็มีพวก แมงส่งแมงสาบพวกจิ้งจกอะไรมาชอบมากินเศษอาหารที่ติดบนที่ตักผงด้วยก็มีนะเพราะฉะนั้นต้องล้างให้สะอาดหลังใช้งานเสร็จนะครับ นะ หรือจะซื้อแยกกันก็ได้นะอันนึงใช้หน้าบ้านอันนึงไว้ไว้ในบ้านอีกอันนึงไว้ในครัวก็ได้แล้วแต่นะเพราะมันยี่สิบบาทเองนะครับ เริ่มต้นยี่สิบบาทนะครับ ตัวที่สี่นะตัวที่สี่ตรงนี้ไม้กวาดขนไก่นะง่ายๆเลยเคาะออกนะเคาะสิ่งสกปรกออกเคาะฝุ่นออกไปเคาะหน้าบ้านนะเคาะ เคาะในที่ที่มันมีอากาศถ่ายเทนะมันจะได้ไม่มีฝุ่นกระจายฟุ้งนะอย่าเคาะในบ้านนะไปเคาะนอกบ้าน จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ไปแขวนไว้เฉยๆนะห้ามล้างน้ำนะห้ามล้างน้ำ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่พิเศษหน่อยมันก็ล้างน้ำได้นะแต่ไอ้รุ่นเนี้ยล้างไม่ได้นะครับล้างไม่ได้นะรุ่นขนขนขนไก่ธรรมชาตินี่ห้ามล้างน้ำเลยเคาะได้อย่างเดียวนะครับ ดูตัวที่ห้ากันนะถังน้ำก็ล้างให้สะอาดนะคว่ำให้เรียบร้อยนะไม่ถึงขั้นต้องไปตากนะเพราะคว่ำไว้มันก็แห้งมันเองนะครับ ไม้กวาดดอกหญ้านะไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดดอกหญ้าอาจจะแขวนไว้ก็ได้นะเพื่อแขวนนี่ก็ต้องไม่ให้ขนมันแตะพื้นนะอย่าให้ขนมันแตะพื้นแต่ถ้าไม่มีที่แขวนเราก็ทำเหมือนไม้กวาดอยากได้เลยคือด้ามลงขนขึ้นนั่นเอง นะมันก็จะทำให้ตัวไม้กวาดเรา มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น นะครับ แต่ส่วนไม้กวาดบางรุ่นมันกวาดแล้วขนมันหลุดบ่อยๆนี่ไม่ต้องสงสัยนะมันเป็นคุณภาพของเขาเองนะเขาอาจจะใส่กาวมาไม่ดีนะกาวไม่แน่นนะมันกวาดไปขนก็หลุดไป นะถ้าเราเก็บดีแล้วมันยังยังหลุดอยู่นี่ก็คือต้องโทษคุณภาพไม้กวาดนะครับ อ่ะ ตัวที่เจ็ดนะเครื่องดูดฝุ่นนะตัวสุดท้ายนะครับก็ถอดหัวแปรงดูดฝุ่นตัวกรองฝุ่นเอาไปเคาะฝุ่นออกให้หมด นะตัว ที่เก็บฝุ่นนะก็เอาไปล้างทำความสะอาดที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เช็คด้วยว่ามีอะไรอุดตันในตัวตัวกรองของเครื่องหรือเปล่านะ ให้ดีนะแล้วก็ ทำการม้วนสายม้วนสายไฟเก็บเข้าไปในเครื่องมันจะมีปุ่มนะพอกดปุ๊บมันจะเก็บเก็บสายเข้าไปเลยนะครับ ถ้าใครมีที่บ้านลองไปดูได้นะลองไปสังเกตได้ นะ ไอตัว ตัวที่จับถ้าเราไม่ถอดแยกแล้วเก็บใส่กล่องเราก็อาจจะมาแขวนไว้ก็ได้ นะคือมันเก็บได้หลายวิธีมันจะเราจะเก็บใส่กล่องก็ได้หรือเราจะเอาไปวาง วางไว้กับพวก อุปกรณ์ตัวอื่นก็ได้นะแต่ไม่ควรโดนน้ำนะเครื่องดูดฝุ่นไม่ควรโดนน้ำเพราะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะถ้าโดนน้ำพังนะครับ นะโอเคมันจะมีประมาณนี้นะเก็บไปด้วยกันเจ็ดอย่าง ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นกะละมังนะถ้าในนี้ไม่มีก็ไม่มีกะละมังนะขาดกะละมังไปอันหนึ่ง ไปสู่หน้ายี่สิบสี่นะครับ หน้ายี่สิบสี่ อันนี้เหมือนเคยดูนะเราดูในสไลด์ไปแล้วรอบหนึ่งนะเดี๋ยวจะไปเร็วอันนี้จะไปเร็วแล้วเพิ่มความเร็วแล้ว การทำความสะอาดบ้านนะแน่นอนนะหลักในการทำความสะอาดบ้านก็คือทำจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ นะก่อนจะทำก็ต้องแต่งตัวก่อนนะถ้าจะกวาดเพดานด้วยก็ควรจะมีผ้าโพกหัวนะไว้กันหยากไย่ลงหัว มี หน้ากากนะกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะเพราะนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันอยู่ในบ้านเราแล้วนะมันมาอยู่สะสมอยู่ในบ้านเราเพราะฉะนั้นต้องใส่ หน้ากากด้วยนะกันฝุ่นเข้าสู่ร่างกายนะเพราะฉะนั้นให้เราเป็นโรคภูมิแพ้นะโรคภูมิแพ้อากาศได้นะครับ อ่ะแล้วก็ทำการกวาดหยากไย่ลงมานะก่อนกวาดหยากไย่ก็คลุมผ้าด้วยเอาผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคลุมผ้าเฟอร์นิเจอร์คลุมหัวเราด้วยใส่หน้ากากด้วยนะตามรูปเลย กวาดหยากไย่ลงมานะฝุ่นมันก็จะอยู่มาอยู่บนตัวผ้าที่เราคลุมไว้นะเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าคลุมตัวนั้นน่ะ ไปสะบัดนอกบ้านอย่าสะบัดในบ้านนะครับผ้าคลุมตัวนี้ต้องไปสะบัดนอกบ้านนะ พอสะบัดนอกบ้านเสร็จแล้วเราก็ทำการเอาไม้ขนไก่มาปัดฝุ่นตามเฟอร์นิเจอร์นะให้พวกเศษฝุ่นผงมันลงมาสู่พื้นนะเห็นไหมจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ จากข้างบนเพดานลงสู่เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ลงพื้นนะตามลำดับนะ ไปต่อนะครับหน้ายี่สิบห้าขั้นตอนที่สามนะขั้นตอนที่สามเมื่อฝุ่นผงมาอยู่บนพื้นแล้วเราก็กวาดรวมกันนะจากข้างในห้องมาสู่นอกห้อง จากมุมห้องมาสู่นอกห้องนี้นะกวาดทีเดียวให้เป็นกอง นะแล้วก็โกยนะอย่างในรูปเนี้ยก็โกยทีเดียวเลยนะเป็นกองแล้วโกยทีเดียวไม่ควรกวาดไปโกยไปนะ คือกวาดให้รวมกันเป็นกองโกยทีเดียวนะครับมันจะได้เรียบร้อยในทีเดียวนะไม่ใช่กวาดไปโกยไปกวาดไปโกยไปไม่เสร็จสักทีนะครับ นะคือก็ต้องสังเกตด้วยนะว่ามีฝุ่นผงคงเหลืออยู่บนพื้นเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็โกยใส่ลงถังขยะให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บไปกวาดกับที่โกยผงเสร็จแล้วก็มาถูพื้น นะถูพื้น หรือก่อนจะถูพื้นจะดูดฝุ่นก่อนก็ได้นะจะดูดฝุ่นก่อนก็ได้นะเพื่อเก็บรายละเอียดอีกทีนะพวกพรมพวกอะไรพวกเนี้ยนะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดเท่านั้นนะใช้ไม้กวาดกวาดมันจะดูดฝุ่นไม่ออกนะครับส่วนใหญ่เครื่องดูดฝุ่นนิยมมาใช้ดูดพวกพรมพวกตามซอกตามมุมต่างๆที่เรากวาดไม่ได้นะถูไม่ถึง อะไรพวกเนี้ยจะใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยแล้วนะครับ กวาดพื้นเสร็จแล้วดูดฝุ่นเสร็จแล้วก็เริ่มถูพื้นกันนะใช้ผ้าถูพื้นนะบิดน้ำบาดๆนะครับแล้วก็ ทำการถูพื้นอย่างที่บอกไปถูยังไงก็ได้นะครับไม่ให้เราไปเหยียบโดนนะสมมตินี่คือมุมห้องเราก็ถูไปเนี่ยถูไปอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่เหยียบ นะก็ถูไปค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆถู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  แล้วก็ถอยหลังถูไปเรื่อยๆนะถอยหลังไปถูไปเรื่อยๆนะ นะถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆนะจนเต็มพื้นที่ แล้วเราก็ซักน้ำใหม่แล้วก็ถูอีกสักรอบหนึ่ง รอบแรกอาจจะเป็นน้ำเปล่านะรอบที่สองเป็นน้ำยาถูพื้นที่ช่วยให้พื้นมีกลิ่นหอม นะสักสองรอบนะก็คือรอบแรกน้ำเปล่ารอบที่สองคือน้ำยาถูพื้นนั่นเอง นะหรือถ้าใครไม่มั่นใจก็ถูถูด้วยน้ำเปล่าทับอีกทีก็ได้นะถ้ากลัวแบบว่าเออมันมีคราบอะไรพวกเนี้ยเพราะบางทีน้ำยามันทิ้งคราบใช่ไหมนะ ส่วนใหญ่จะสองถึงสามรอบนะถูพื้นสองถึงสามรอบนะครับถูพื้นจะใช้ประมาณสองถึงสามรอบพื้นสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะสองถึงสามรอบ เพียงพอแน่นอนนะทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ สิ่งที่ต้องทำทุกวันก็คือ การกวาดพื้นนะครับ สิ่งที่ต้องทำทุกวันคือการปัดฝุ่น การกวาดพื้นการถูพื้นเนี่ยทำทุกวัน ส่วนเพดานเนี่ย สัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับเพดานเนี่ยสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้หรือ ถ้าเราสังเกตว่ามีใยแมงมุมเยอะเราก็เริ่มทำความสะอาดเพดานได้นะอันนี้ไม่ต้องทำทุกวันนะเพราะนานๆแมงมุมจะมาใย จะมาใส่ใยบนเพดานเรานานๆครั้งนะครับสังเกตใช้การสังเกตเอาละกัน แต่ที่ต้องทำทุกวันคือปัดฝุ่นกวาดพื้นถูพื้นเนี่ยต้องทำ อย่างบ้านมาสเตอร์เนี่ยต้องทำเพราะบ้านมาสเตอร์เลี้ยงแมวนะแล้วแบบว่า เละเทะทุกวันนะวันหนึ่งนี่กวาดพื้น สองสามครั้งนะกวาดพื้นถูพื้นนี่มีสองสองครั้งเป็นอย่างต่ำ นะเพราะว่าบ้านไหนเลี้ยงสัตว์จะรู้เลยว่าบ้านเราสกปรกมากนะเพราะว่าพวกนี้ชอบแบบ มันจะมีกระบะทรายมีอะไรของมันนะนะมันก็ชอบเล่นเล่นเขี่ยทรายกระจายเต็มบ้านเลยก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นต้องมีการกวาดทุกวันดูดฝุ่นทุกวันนะขนสัตว์ขนแมวขนสุนัขเนี่ยเต็มบ้านเลย อย่างน้อยสองครั้งต่อวันนะครับถ้าบ้านใครเลี้ยงสัตว์นะ โอเคไปต่อ ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลานะจนกว่าจะหมดเนื้อหาแล้วกัน ยี่สิบหกนะครับวันนี้วันนี้ตอนนี้เราอยู่หน้ายี่สิบหกแล้วนะเราอยู่หน้าที่ยี่สิบหกแล้วนะครับการทำความสะอาดห้องเรียนนะเรามาสู่ห้องเรียนบ้างเมื่อกี้เราอยู่ที่บ้านนะตอนนี้มาสู่ห้องเรียนแล้ว การทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ เราก็จะแบ่งหน้าที่กันให้เรียบร้อยนะมีคนไปเช็ดกระดานคนไปยกโต๊ะเลื่อนโต๊ะคนกวาดคนเปลี่ยนน้ำใช่ไหม อ่ะดูขั้นตอนกันขั้นตอนที่หนึ่งให้เริ่มต้นที่กระดานก่อนจำไว้นะเริ่มต้นที่กระดานก่อนนะครับย้ำอีกครั้งนะการทำความสะอาดห้องเรียนให้เริ่มต้นที่กระดานก่อนเพราะกระดานนั้นมันมีฝุ่นชอล์กนะฝุ่นชอล์กมันจะเป็นตัวที่ทำให้ มันฟุ้งกระจายไปทั้งห้องได้นะตัวฝุ่นชอล์กนะครับ อ๋อไม่เขียนเล่นนะครับไม่เขียนเล่นนะครับ เออ ทำไมอ่ะโอเค เริ่มต้นนะทำการลบกระดานลักษณะการลบกระดานจะเป็นลบจากข้างบนลงข้างล่าง นะจะเป็นการลบจากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยจะลบลงอย่างนี้นะครับจะลบลงอย่างนี้ เพื่อไม่ให้ฝุ่นผงฟุ้งกระจายนะถ้าเราลบอย่างนี้ ซ้ายขวาซ้ายขวาเงี้ยฝุ่นไปกระจายไปทั่วห้องเลย นะเพราะนั้นเราไม่ควรที่จะ ลบแบบ ซ้ายขวาซ้ายขวาเราผมลบจากข้างบนลงข้างล่างนะครับใช้แปรงลบกระดานลบก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็รอบที่สองก็ใช้ผ้าคีริ้วชุบน้ำนะเช็ด ผ้าคีริ้วชุบน้ำนี่ไม่ต้องบนลงล่างก็ได้ผ้าชุบน้ำเช็ดตามสบายเลยนะแต่การใช้แปรงลบกระดานเนี่ยควรจะลบจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งคือการลบกระดานนั่นเอง นะ แล้วก็ทำการเช็ดรางชอล์กให้เรียบร้อยเก็บชอล์กใส่กล่องให้หมดนะ ส่วนใหญ่การทำเวรมันจะเกิดช่วงตอนเย็น กับตอนเช้า นะหรือกลางวันเป็นบางครั้งนะ ส่วนใหญ่จะเกิดตอนเย็นกับตอนเช้านะการทำเวรนะครับ ไปต่อนะขั้นตอนที่สองนะครับเราก็เริ่มไปทำการดูตามชั้นหนังสือละปัดฝุ่นด้วยไม้ขนไก่จัดเรียงหนังสือให้เรียบร้อยนะตามโต๊ะต่างๆนะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของอีกคนหนึ่งนะอันนี้หน้าที่ของคนแรกนะเป็นลบกระดานเช็ดกระดานหน้าที่คนที่สองไปจัดเก็บปัดฝุ่น นะจัดเก็บหนังสือ หน้าที่ของคนกลุ่มที่สามนะก็จะเป็นคนเลื่อนโต๊ะกับคนกวาดพื้นนะ อย่างโต๊ะในห้องเรียนเราไม่ต้องคว่ำขึ้นนะอาจจะใช้เลื่อนเอานะเลื่อนเลื่อนทีละตัวทีละตัวนะเพราะถ้าคว่ำนี่มันอาจจะล้มมาทับขาเราได้เพราะนั้นไม่ต้องคว่ำก็ได้นะครับ ใช้เลื่อนเอานะแล้วก็อีกคนนึงก็กวาดไปนะจากหลังห้องจากหลังห้องย้ำว่าจากหลังห้อง นะจากหลังห้องไปหน้าห้องนะครับเวลากวาดกวาดจากหลังห้องไปหน้าห้องแล้วก็รวมกันนะครับรวมกันเป็นกอง นะ แล้วก็โกยเศษขยะไปทิ้ง ไปสู่ขั้นตอนที่สี่สุดท้ายแล้วเราก็เริ่มเก็บพวกถังขยะในห้องเรียนละของครูนะเอาไปทิ้งหน้าห้องนะก็เอาน้ำไปเปลี่ยนนะของเราไม่ถูพื้นนะห้องเราห้องเรียนเราจะเป็นพื้นไม้นะพื้นไม้เราก็จะใช้เป็น น้ำยาขัดพื้นมากกว่านะส่วนใหญ่จะขัด เทอมละครั้ง หรือทุกครั้งที่พื้นห้องเรา มีคนเท้าเปียกเดินเข้ามาแล้วมันจะเป็นรอยเท้าอ่ะจ้ำๆนะเราก็ใช้น้ำยาขัดพื้นไม้ขัดได้นี่ที่โรงเรียนเรานะแต่ในนี้สมมติว่าพื้นเป็นพื้นกระเบื้องก็ใช้ถูเหมือนในบ้านเลย นะครับ อ่าโอเค มันจะจบแล้ว วันนี้ยังไม่ให้การบ้านแล้วกัน นะยังไม่ให้การบ้าน นะครับยังไม่ให้การบ้าน นะ โอเค เดี๋ยวจะให้ไปพักละเพราะว่าจบแล้วสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะมาดูแบบฝึกหัดหน่วยสองกัน นะครับเที่ยวหน้าจะดูแบบฝึกหัดหน่วยสองกันนะเอาไว้เก็บคะแนนด้วย นะครับ ส่วน Google Form ยังไม่ขอให้ทำนะแต่เดี๋ยวมีให้ทำนะช่วงกลางภาค
แล้วเคยเปลี่ยนแล้วเคยเปลี่ยนแล้ว
นะ Google Form อาจจะเป็นกลางภาคนะ เพราะ Google Form นี่บางคนก็เข้าได้เข้า
ได้เปลี่ยนไง
เพราะฉะนั้นจะเน้นแบบฝึกหัด
เอาตามาหมดแล้ว
ในหนังสือไว้ก่อนนะครับ มันก็จะเน้นแบบฝึกหัดในหนังสือไว้ก่อนนะ
อืม
โอเค เดี๋ยวให้ไปพักผ่อนนะ แล้วก็ไปเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะ พักสักสิบนาทีนะ เพราะว่าเราเรียนทั้งวัน
สวัสดีครับ
นะมันจะมีเหนื่อยมีล้านะ ไปกินน้ำดื่มน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ